ธิติคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าต้องเลื่อนโครงการรู้ไวทันเกมของเราไปก่อนนะคะในสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ก็เข้าใจสถานการณ์ครับ
ค่ะ
เพราะว่านี่ก็บ้านผมก็โดนไปท่วมสองหลังแล้วเหมือนกัน
ค่ะ แล้วเห็นว่ารถไปคันหนึ่งแล้วด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับอ่า
อืม
หนึ่งหนึ่งในรถที่มีอยู่ก็สละชีพไปแล้วครับ
ค่ะค่ะแม้ยังหัวเราะสดชื่นนะคุณนะ อืมหัวเราะอะไรคะเนี่ย
อ๋อ ก็วันนี้เทรดได้ตังค์ครับอ่ายัง
เอาแล้วปาดเหงื่อ <laughs> หุ้นขึ้นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับก็ก็อย่างที่ทราบนะครับสำหรับ
ใช้เครื่อง อ่า ค่ะ
ตัว Member เอส เอ็ม เอส นะครับว่าสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เราให้ แนวต้านนะครับ เมื่อเช้าไปเรียบร้อยแล้วใครทราบแนวต้านแล้วเข้าเข้าตามมันคงจะได้เงินไปพอสมควร อย่างน้อยก็คือประมาณสักสิบจุดมั้งครับ วันนี้
แล้วแนวต้านของคุณธิติถึงหรือยังคะ
ยังครับ เพราะตอนนี้ยัง
อ๋อเหรอก็หมายความว่าจะขึ้นอีกเหรอคะ
ใช่ครับ ก็สำหรับตัว ถ้ามองย้อนกลับไปหาเซ็ตนะครับตอนนี้แนวต้านของเซ็ตเนี่ยอยู่ที่แนวต้าน
ค่ะ
เดิมนะครับ ก็ประมาณสัก เก้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ ส่วน เซ็ตห้าสิบ
ค่ะ
Index Future ก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบสี่ ครับ โดยประมาณ
อ๋อค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็เป็นแนวจากเครื่องไม้เครื่องมือที่ที่เกาะติดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สูตรสูตรลับ
เขาเรียกว่าก็จริงก็ไม่ลับนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาสองวันก็ถ่ายทอดให้ฟังได้พอสมควรครับว่า
ค่ะ อืม
acting จะเป็นไง
ค่ะ
ครับที่มีการอัดเทปกันนะครับ จนมาถึงเช้าของวันนี้
ค่ะ ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับทำให้ รูปแบบของ เอส เอ็ม เอส จะต้องเปลี่ยนแปลงไป เพราะตอนแรกเนี่ยเราคาดการณ์ว่าตลาดเนี่ยจะ ขึ้นไปแล้วก็ถูกทุบลงมาถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ตลาดมีการยกตัวขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็เลยใช้ระบบ trend following นะครับ
ค่ะ
วิ่งตามตัวตลาดไปครับ
อืมค่ะค่ะเห็นนักวิเคราะห์ที่เข้ารายการเมื่อสักครู่นะคะเห็นบอกว่าเป็นเครื่องมือของการลงทุนแบบทางเทคนิคนะคะที่ทางนักลงทุนต่างชาติเขาเริ่มทยอยซื้อเข้ามานะคะ
ครับ อืมถ้าเกิดในมุมมองของผมเนี่ยนะครับผมผมเพลินไม่ไม่ไม่ได้สนใจในเรื่องของว่าใครซื้อใครขายนะครับเราเราจะพยายามมองโดยใช้สัญญาณทางเทคนิคเป็นหลักนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าสำหรับนักลงทุนก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้จะมีแรง
ค่ะ
สมมติว่าพรุ่งนี้มีแรงเทขายลงมานะครับ ถ้าแรงเทขายยังไม่ทำให้ตัว
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยต่ำกว่า หกร้อยสี่สิบ ก็ยังคง recommend เดิมก็คือยังยังโฮอยู่นะครับสำหรับการเทรดในสัญญาลองครับ
ในสัญญาลองนะคะ
ครับ
อืมก็ง่ายจังเลยนะที่คุณพูดเนี่ยตัวเลขแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
<laughs> มองเห็นเป็นภาพเลยนะคะ
อ่าใช่ครับก็
กะระยะได้ถูกเลยเหรอคะ
อะไรนะครับ
กะระยะได้ถูกเลยเหรอคะ
ก็ค่อนข้างเอ่อจะใช้คำว่าคร่าวๆครับ มันก็ไม่
ค่ะ
exact ทีเดียวก็อาจจะมีบวกลบสัก
ค่ะค่ะ
สามถึงสี่ จุดโดยประมาณครับ
อืมอืมก็ก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ
อืมผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าครับ
อ๋อให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โดยประมาณ
อ่า
ครับ
ค่ะก็
ก็คิดว่าโดยในในภาพโดยรวมนะครับก็สำหรับอันถัดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวทองทองคำนะครับตัวทองคำเนี่ย
ค่ะทองคำค่ะ
เอ่อเท่าที่ดูวันนี้ก็มี เอส เอ็ม เอส ให้ member นะครับเอ่อบอกแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าใครเทรดตามก็แนวต้านก็อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ยู เอส ดี ครับ
อืมตอนนี้ทองคำเคลื่อนไหวยังไงคะ
ตอนนี้ก็ทองคำพยายามปรับตัวขึ้นนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดี แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่
อืม
หนึ่งหกแปดศูนย์ ครับ
ค่ะอืม
ก็พูดง่ายๆคือทั้งหุ้นทั้งทองเนี่ยปรับตัวขึ้นหมดเลย
อืม
แต่ผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าใครเทรดเทรดหุ้นนะครับก็
ค่ะ
เวลา Set Index ปรับตัวขึ้นไปใกล้ๆ เก้าร้อยแปดสิบ กว่าซึ่งเป็นแนวต้านที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็พยายาม take profit ไปก่อน
ค่ะ อืม ก็ขายทำกำไร
แต่ถ้าคนที่เป็นคนเล่นสั้นก็สักเจ็ดสิบนะครับสำหรับตัว Set ห้าสิบ Index Future คุณก็อาจจะ เริ่มมองหาสัญญาณการย่อตัวนะครับ
อืมก็ปิดสัญญาแล้วก็ short
short ไหมต้องรอสัญญาณกลับตัวที่มีนัยสำคัญก่อนครับ
อ๋อเหรอ
อันนั้นสำหรับคนที่ติดติดสัญญา short อยู่เดี๋ยวก็ถ้าเป็น member นะครับก็จะมี
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ให้ให้ไปแต่ว่าก็เราถ้าถ้าเกิดคนที่รับ เอส เอ็ม เอส ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจวันศุกร์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เราเราก็มีสัญญาณ เอส เอ็ม เอส บอกว่าให้ short ที่แถวแถวเอ่อหกสามหนึ่งถึงหกสามห้านะครับเรา take profit ห้า ห้าจุดถ้าใครเล่นสั้นก็คงจะ
ค่ะ
take ไปแล้วนะครับ
อืมก็หมายความว่า ถ้า เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ วิ่งมาอยู่ที่หกสามหนึ่งกับหกสามห้าให้เทขายก่อน
อ่าใช่ครับให้ short ก็คือให้ให้เข้าสัญญา
อ๋อ
short แต่จริงๆตอนที่ Set ห้าสิบ
ค่ะ
Index Future เนี่ยขึ้นไปรู้สึกจะขึ้นไปประมาณหกสามหก หกสามเจ็ดนะครับ
หกสามเจ็ด
แล้วถึงจะปรับตัวลงมาที่ประมาณหกสามศูนย์โดยประมาณซึ่งก็เข้าเงื่อนไขนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ <laughs> โอ้โหทำไมอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> เห็นภาพอย่างนี้เลยนะคะคุณธิตินี่ขนาดบ้านคุณจมน้ำไปสองหลังแล้วนะ
ครับก็เอ่อเรียกเรียกว่าก็ครึ่งครึ่งชั้นแล้วกันครับก็คือท่วมไปชั้นชั้นหนึ่งเนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณเท่าหน้าอกครับ
แต่การลงทุนแกก็ไม่เลือกเวลาไม่เลือกสถานที่นะคะ
ครับเพราะว่าเราเป็นเทรดเดอร์เป็นเทรดเดอร์ก็ต้องเทรดได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ
ก็สามารถเช็คสัญ
เออคืออยากผมอยากให้ให้แฟนๆรายการคิดว่าสินทรัพย์ที่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นสินทรัพย์มันเป็นของนอกกายนะครับถ้าเกิดคนเรามีความสามารถเราก็หาใหม่ได้อย่าไปทุกข์ใจอย่าไปกังวลครับ
ค่ะค่ะดีค่ะ เออใช่ใช่คุณธิติพูดถูกเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเข้ามาแล้วก็มีผ่านไปนะ
ครับ ครับ ใช่ครับก็หลายหลายคนคิดว่าอุ๊ยเสียดายบ้านจังเลยจะไปเสียดายนะครับผมเสียรถไปตั้งหนึ่งคันบ้านไปตั้งสองหลังยังไม่กังวลเลยครับ
ค่ะ อืมอืมเพราะคุณ มีอาชีพหาเงินหาทองได้ง่ายอ่ะ
ตอนตอนออกจากบ้านนี่คว้าเป้เป้หนึ่งใบเนี่ยข้างในมีโน้ตบุ๊กแล้วก็โทรศัพท์เอาไว้ต่ออินเทอร์เน็ตครับ
อ๋อ อ๋ออันนั้นคืออาวุธของคุณเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเครื่องมือติดตัวเลยครับ
ทำมาหากินของคุณเลยนะ
ครับถ้าเกิดมีอุปกรณ์ดังกล่าวก็สามารถยังหากินได้อยู่บนโลกใบนี้ครับถ้าขาดไปแล้วก็คือจบแล้วครับ
โอ้โหดีดี เออได้ได้ ขอไปฝึกปรือฝีมือกับคุณนะจะได้หาเงินเลี้ยงเลี้ยงตัวได้ค่ะ
ครับขอบคุณคุณม่อนนี่เป็นเป็นที่พึ่งสำหรับแฟนรายการดีกว่าครับอย่าไปไปเทเลยครับ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเวลาหาอะไรมาให้แฟนๆรายการเนาะคุณธิติ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีคนจัดรายการดีๆที่มีความจริงใจครับ
มัวไป อ่าขอบพระคุณนะคะที่ชม <laughs> ค่ะค่ะได้สำหรับ
ครับครับยินดีครับยินดี
ข้อมูลการลงทุน เซ็ต ห้าสิบ เองก็เกาะติดอยู่ตอนนี้นะคะคุณธิติประมาณ สี่โมงสี่สิบเอ็ด นะคะ
ครับ
ตัว เซ็ต ห้าสิบ ยังไม่ปิดนะคะ
ก็ถึงแม้ถ้าเกิดถามผมถึงแม้ราคาจะย่อแต่ผม
ค่ะ
ผมก็คาดการณ์ว่าราคายังปรับตัวขึ้นไปอยู่ครับ นั้นก็อาศัยแนวต้านตามที่บอกนะครับประมาณหกร้อยแปดสิบสาม
อ่า
หกร้อยแปดสิบสี่เนี่ยเป็นจุดปล่อยถ้าเราเป็นคนเล่นระยะระยะกลางนะครับถ้าเกิดเป็นคนเล่นระยะสั้นก็ผมว่าอาจจะขายวันนี้หรือว่าไปขายที่หกร้อยเจ็ดสิบตัวประมาณก็ได้ครับตลาดตัว
ค่ะค่ะ หกเจ็ดศูนย์
เซ็ตห้าสิบ
อืม
Index Future ครับ
อ่าได้ได้มีเวลาว่างเมื่อไหร่นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเราก็จะมานัดกันอีกครั้งแล้วก็อบรมกันแล้วก็หาข้อมูลสูตรเคล็ดลับของการลงทุนไม่ให้ขาดทุนของคุณธิติคือห้ามขาดทุนเด็ดขาดใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ เทรดเอ่อเอ่อเรามีคำขวัญว่า trade never loss ครับ
Never loss ค่ะ
ครับ
นะคุณผู้ฟังสำหรับโครงการรู้ไวทันเกมนะคะซึ่งนักวิเคราะห์หลายๆท่านเองเอ๊ะถ้าเจาะสูตรเจาะเคล็ดลับตรงนี้ได้นะคะก็จะทำให้การลงทุนของเราได้ผลตอบแทนที่คุณธิติพูดถึงนะคะการลงทุนนะคะคุณผู้ฟังคุณถ้าเราสามารถบริหารความเสี่ยงแล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทน
ครับ
ถูกต้องแม่นยำประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะดีดีกว่าเสียนะคะคุณคือให้มันได้เจ็ดสิบที่เราลงทุนเนี่ยคุ้มค่าแล้วนะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับ ก็ลงทุนสิบครั้งได้เจ็ดครั้งก็ถือว่าโอเคครับ
เนาะเนาะอย่างเงี้ยอยากให้นักลงทุนไทยได้เรียนรู้ประสบการณ์ลงทุนสิบครั้งได้เจ็ดครั้งกันนะคะไม่ใช่ลงทุนสิบครั้งหายไปเจ็ดเหลือสามนะคะ
ครับ <laughs> นั่นก็จะไม่ไม่ไม่ไหวเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะต่อไปแฟนๆรายการจะต้องมีอาวุธเคล็ดลับที่คุณธิติแนะนำตรงจุดนี้นะก็ตามรายการของเราไปเรื่อยๆนะคะจันทร์ถึงศุกร์กับพวกเรานะคะขอบพระคุณนะมากนะคะคุณธิติค่ะ
ครับยินดีครับครับ
ค่ะก็คง
ครับสวัสดีครับ